ทุกคนวันนี้มาดูสามีเขาจะทำอาหารนะคะ มีไข่แล้วก็เนี่ยน่าจะเป็นเหมือนคล้ายๆเกล็ดขนมปังนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าหน้าตาออกมาจะเป็นยังไงนะคะ ดูนี่ อันนี้เขาคั้นเอาน้ำหมูออกนะคะ ก็จะได้เป็นก้อนกลมๆแบบนี้นะคะ นี่จากจากหมูแบบนี้นะ เขาไปบีบเอาน้ำออกนะคะ จะได้เป็นก้อนแบบนี้ เริ่มเอาหมูลงไปทอดแล้วนะคะ อันนี้ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ นะทุกคนเผลอแป๊บเดียวนะคะ เริ่มเกรียมแล้วค่ะทุกคน ข้างในไม่สุกแน่นอน ต้องกลับบ่อยๆนะคะทุกคน นี่โรยด้วย พริกไทยนะคะ โรยด้วยพริกไทยค่ะ ตามด้วยเกลือนะคะ เติมน้ำมันนิดหน่อยค่ะมันกับ มันฝรั่งกับ แครอทนะคะ มันจะไหม้ง่ายมากเลยนะคะทุกคน เกล็ดขนมปังค่ะ ไหม้ง่ายง่ายนะ เพราะฉะนั้นต้องกลับตลอดเวลาเลยนะคะ เดี๋ยวข้างในหมูไม่สุกนะเขาทำก้อนหนาด้วยไงคะ ขยันใส่จังเลยนะคะ น้ำมันเนี่ย เนี่ยฝรั่งก็ทำก้อนใหญ่มากนะทุกคนเห็นไหมคะ มันหนามากนะคะ มันก็เลยทำให้ข้างในไม่สุกนะคะ ข้างนอกก็จะไหม้นะคะ ข้างในก็ไม่สุก โอเค ทุกคนฝรั่งเขาทำชิ้นใหญ่เกินไปนะคะ หนาอย่างนี้เลยค่ะ ก็เลยทำให้แบบว่าข้างนอกอ่ะ มันจะไหม้นะคะ แล้วก็ข้างในไม่สุกนะคะ นะผู้ชายทำนะ เพราะว่าช่องพี่กันไม่ได้ทำเกี่ยวกับอาหารนะคะ อันนี้คือ เอ่อทำวิดีโอเกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่ให้ดูนะคะ ไม่ได้มืออาชีพนะคะ จะได้ออกมาแบบเด๊ะเด๊ะอะไรเงี้ยค่ะ เขาทำให้กินก็ดีแล้วนะคะทุกคน เราไม่ต้องมาคิดเมนูเองนะคะ นี่คืออาหารฝรั่งนะคะ เป็นอะไรที่ง่ายมากนะคะ มีแค่นี้แหละค่ะทุกคน คนตัวเล็กก็ได้ชิ้นเล็กนะคะ ลองทานกันนะคะทุกคน เมื่อข้างในสุกอยู่ค่ะ ไหนดูนะคะ สุก คิดว่าจะไม่สุกนะ อุตส่าห์ทอด เพราะว่าชิ้นหนามากนะ สุกอยู่ค่ะ เดี๋ยวลองชิมก่อนนะ ชิมแบบเพียวๆก่อนนะ อืม ก็อร่อยดีนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะเนี่ยหมูสดๆแล้วก็โรยเกลือกับพริกไทยนะคะทุกคน แต่ว่ารสชาติโอเคเลยอะ ฝรั่งจะไม่กินหวานนะคะ กินแบบว่า รส รสธรรมชาติของของเขาเลยอะ จะได้แบบรสชาติของหมูก็หมูแท้จริงนะคะ แต่บ้านเราเนี่ยจะต้องเอาไปหมักนะคะ แต่อันเนี้ย หมูจริงๆเลยค่ะ ออกเค็มๆนะคะ อร่อยค่ะ ขออนุญาตทานอาหารก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับการรับชมนะคะ ชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ